จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการประชุมของผู้นำสามชาติที่แคมป์เดวิดนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าผู้นำของทั้งสหรัฐอย่างโจไบเดนผู้นำเกาหลีใต้อย่างยุนซอกยอนและผู้นำของญี่ปุ่นอย่างฟูมิโอคิชิดะนั้นก็ได้ร่วมพูดคุยหารือกันนะครับมีเนื้อหาใจความสำคัญอยู่ที่การกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสามชาติซึ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือว่าก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นว่าเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ไม่สู้ดีเท่าไหร่กันนักสืบเนื่องมาจากสงครามที่เคยเกิดขึ้นนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยดูเหมือนกับพวกเขานั้นสามารถที่จะตกลงกันได้นะครับและที่สุดก็คือมาคุยกันระหว่าง3ชาติแล้วก็มองนะครับว่าจะร่วมเดินหน้าไปพร้อมๆกันนะครับผลักดันในเรื่องของความมั่นคงและก็เรื่องของเศรษฐกิจในขณะเดียวกันก็มีการส่งสารไปถึงความกังวลที่มีต่อเกาหลีเหนือแล้วก็ต่อจีนอีกด้วยเรื่องนี้เองก็ถือว่าน่าสนใจนะครับว่าหลังจากนี้จีนเองเนี่ยจะมีท่าทีอย่างไรเพราะว่าการประชุมการพูดคุยหารือหรือว่าส่งสารแบบนี้จีนเองอาจจะมองได้แหละครับว่าเป็นอีกหนึ่งความพยายามของชาติมหาอำนาจในการที่จะมาปิดล้อมจีนนั่นเองครับ